See, I got the keys from my homies. You the baddest one, my trophy. Only you, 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 you. Only free past midnight. Type of shit don't sit right. Better be alone and get high. You only call me on the weekend. You only love me when we free. You got me jumping off the deep end. You only call me on the, you only call me on the, you only call me on the weekend.
ทำไมล่ะ คุณชอบเพลงสตริง แต่ส่วนใหญ่ก็ชอบอย่างเงี้ยทรงอย่างแบด ยังไม่มีแต่รู้ คุณรู้มีปัญหา เดินทางมาไกลด้วย อ่ะ ณ แหล่งนี้มีที่พัก อย่าพักเที่ยว อย่ารถเลี้ยวเขียวแน่ อย่าแพ้พ่าย ณ แหล่งนี้ที่เวที คอยกลางใจ จากฟากฟ้าสู่ราลัย สู่เวทีเรา โอ้ เอาเอก เอาเอก ปากเหวลื่นอย่านึกว่าปากเหวตื้น ปากเหวลื่นอย่าลื่นไปนองทะลองผลัก ปากเหวตีนปีนป่ายเพราะง่ายนัก ปากเหวรักกระเสือกกระสนจนวันตาย โอ้โห เอาเอก เอาเอก น้ำมันไหลมันทีละน้อย จะไหลมากไหลน้อย ไหลบ่อยๆเดี๋ยวมันก็หมด จะไหลรถในมากน้อยแทนแม่นต้อยน้ำบ่อยๆแล้วคอยทีละหยด โอ้โห เอาเอก เอาเอก โอ้ย หมดแล้ว นี่จะท่องอะไรแค่นี้ล่ะเออวันนี้กูไปชวนธรรมากันมา เอาแล้วนี่กว่าฮะ ใครจะร้องเพลงขอนไม้กับเรือเคยฟังไหม ขอนไม้กับเรือ บาวี รู้จักจาวีไหม บาวี บาวี เพื่อนสนิทกันเลย ใครมาร้องเนี่ย จาวี บาวีรู้ป่ะ อย่างนี้แหละอย่างนี้ก็แปลว่าบาวีคนที่ชอบเพลงนี้ไหม ขอนไม้กับเรือ ถ้าร้องดี ได้ หนึ่งคะแนนต้องขออภัยด้วยนะฮะ เราเดินทางมาไกลนะครับ เพลงนี้นะครับขอนไม้กับเรือถ้าร้องไม่ดี เฟี้ยงกระไดหัวบันไดไม่แห้งนะฮะ หัวตกกันได ไม่น่าไม่น่าเชื่อเลยหมูโนบอกแล้ว อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ ฟังเพลงอร่อยนะฮะ ก่อนที่จะพบกันใหม่ๆเราได้ฟังเพลงเพราะๆจากบาวีนะครับ ขอนไม้กับเรืออ่ะ เชิญให้ฟังแล้วก็ร้องให้ฟังด้วย อืม อืม อืมอืม โดดเดี่ยวเดียวดายในทะเลลมพัดลมเมลอยมาไกล เป็นแค่คนเดี๋ยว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  อ่ะเมื่อกี้ใครใครสูงเมื่อกี้ใครตามไปเหรอ เมื่อกี้มันร้องตาม เอาสูงสูงกว่านี้เอาสูงกว่านี้เอาเอาบันไดบันไดสูงบันไดสูงบันไดสูงครับสูงเอาอีกเอาอีกขึ้นอีกขึ้นอีก ขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีก อีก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  เออก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เราก็เดินทางมาไกลไปจากนู่น อะไรนะ นู่นนู่น ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเพลงขอนไม้กับเรือมันเป็นบาเวด้วย เอาละครับขอนไม้กับเรือก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่ะขึ้นเลยครับ โดดเดี่ยวเดียวดายในทะเลลมพัดลมเฮลอยมาไกล เป็นแค่ขอนไม้ไม่มีทิศทาง เอาช่วยร้องหน่อย แอบเสือรอยคออยู่กลางเลมาลอยทางเฮวาเวนัก ทลายหอกหลักจักกะตีใจ เจ็บปวดใจดันดันให้มึงมาลอยตามถึงเดินใครไป ให้หน้าจังไรคือว่าใครมัน เน็บส่งรอยพร้อมอยู่ในมองอยากมองไทยหงเหมือนขอนไม้แต่น่าจากไกลจำได้ที่เธอ แอบส่งถึงเธอไปทุกวัน ยังรอตามหวังหรือมาขาดแกล้งมันมาอยากแยง แข้งเจ้ากายแห้งรักไว้ บอกเห็นเรือค่อนเรือเล่นมา มาเน้นแก่ผ่าแล้วไม่รู้กลับมา เปรียบตัวพี่เหมือนขี้มองคอนอย่าทะนอนทนายคนแขนอยู่อยู่แขนท่านจริงอย่าเหยียดทิ้งไป เปรียบตัวพี่เหมือนขี้นายแนงปากแยงออกแต่ยองสูดขึ้นลง ขี้คงต้องแต่ก็ได้ เปรียบตัวพี่เหมือนขี้ลอยขวาออกไปหาอย่างไรจุดหมายจะมีใคร ไปถึงมาเก็บขี้กินโอ้ เดี๋ยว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  แบบเพลงอะไรก็ไม่รู้ป้ามันเป็นขี้อะไรกระหึ่มมาเลยอะ ฮะ ขี้มันเพลงอะไรมันเพลงอะไรไม่รู้ป้าไม่ใช่กระสือ ไม่ ร้องเพลงอะไรมีแต่ขี้